วิธีดลบันดาล บนเส้นทางแห่งการต้านทานน้อยที่สุด โดย Neville Goddard ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นอยู่ทุกวันนี้ เราถูกสอนให้เชื่อตลอดว่า ความสำเร็จต้องแลกมา ด้วยความพยายามอย่างหนัก เราวิ่งตามเป้าหมาย ต่อสู้ดิ้นรน และมักวัดคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่เราทำได้ แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนั้น กลับมีเสียงอันแผ่วเบาในหัวใจ ที่กำลังบอกกับเราว่า บางทีชีวิตอาจไม่ได้ต้องการให้เราฝืน แต่อาจแค่ต้องการให้เรายอมปล่อยวาง ด้วยความไว้ใจ Neville Goddard นักเขียนและบุคคลสำคัญทางจิตวิญญาณ ได้ให้บทเรียนที่สำคัญเอาไว้ โดยจะเผยให้เห็นว่า ความปรารถนาของเรานั้น ไม่จำเป็นต้องได้มาผ่านความเหน็ดเหนื่อย แต่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราสอดคล้องกับเส้นทาง แห่งความต้านทานที่น้อยที่สุด ซึ่งเป็นหนทางที่พลังของจักรวาล ได้ไหลผ่านอย่างเป็นอิสระ เมื่อหัวใจของเรานิ่ง วางใจ และเชื่อมั่นอย่างแท้จริง จักรวาลนั้นมีกฎ และกฎเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องยึดถือ โดยหากคุณเข้าใจในกฎเหล่านี้ คุณก็สามารถบิดเบือนมันได้ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง โดยโปรดจำไว้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เราทุกคนนั้น ล้วนกำลังปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อยู่ กฎของจักรวาลนั้นไม่อาจฝ่าฝืน แต่สามารถบิดให้โค้งไปในทางที่เกื้อหนุนได้ โดยคำถามที่สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาก็คือ แล้วหนทางใดที่ง่ายที่สุดในการที่จะมีสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการ เนวิลได้อธิบายไว้อย่างเรียบง่ายว่า เส้นทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุด คือนิยามของการสอดคล้องกัน กับกฎจักรวาลที่ไม่เปลี่ยนแปลง คุณลองสังเกตดูว่า อิเล็กตรอนจะเลือกไหลไปในทิศทาง ที่มีความต้านทานน้อยที่สุดเสมอ สายน้ำจะไหลลงต่ำไปตามทางที่ง่ายที่สุด สัตว์นักล่าจะเลือกเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด เว้นเสียแต่ว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ แม้แต่ตัวมนุษย์เอง เราก็ล้วนค้นหาเส้นทางที่ง่ายที่สุด อยู่โดยตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เรามักพลาดไปก็คือ การที่เราเข้าใจผิดว่า การเลือกเส้นทางที่ง่ายที่สุดนั้น คือการโกง หรือใช้วิธีที่ผิดจริยธรรม เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งนั่นไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่กลับกลายเป็นเส้นทางที่ยากที่สุด ในทันทีที่เราเลือกมัน เพราะสิ่งใดก็ตาม ที่ได้มาด้วยการเบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่น จักรวาลจะรีบปรับสมดุลคืนกลับทันที หากคุณต้องการเดินบนเส้นทางที่ง่ายที่สุด คุณอาจต้องสละบางสิ่ง เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งที่คู่ควร แล้วจะเลือกเส้นทางที่ง่ายที่สุดได้อย่างไร เนวิลก็มีคำตอบที่เรียบง่าย แต่งดงามมากให้กับเรา สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือ การถือว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการแล้ว จากนั้นก็ปล่อยให้จักรวาล จัดการในส่วนที่เหลือ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากคิดในใจว่า คุณมีมันเรียบร้อยแล้ว และปล่อยให้พลังอันชาญฉลาดของจักรวาล จัดการทั้งหมดให้คุณ จะมีอะไรที่ง่ายไปกว่านี้อีก แต่สิ่งเดียวที่ทำให้มันไม่ง่าย ก็คือความไม่ไว้วางใจของเราต่อจักรวาล และการระบุตัวตน กับจิตใจที่เห็นแก่ตัวของเราเอง ถ้าคุณมีใครสักคน ที่คุณไว้ใจเขาได้ด้วยชีวิต เช่นพี่ชายหรือเพื่อนรัก ที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอยสนับสนุนคุณ คอยช่วยเหลือคุณทุกครั้ง ในเวลาที่คุณต้องการ หากวันหนึ่งคุณประสบปัญหาอีก คุณจะยังสงสัยในตัวเขาอยู่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าไม่ คุณจะมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าจะไว้ใจได้ว่า เขาจะยังคงอยู่ตรงนั้น และคุณก็จะผ่านมันไปได้ เพียงแต่คนที่คุณไว้ใจตอนนี้ ก็ยังคงเป็นแค่มนุษย์ มนุษย์ที่ช่วยคุณได้เพียงบางเรื่อง ได้แค่ในขอบเขตจำกัดของเขา และตอนนี้ลองแทนที่มนุษย์คนนั้น ด้วยพลังงานแห่งจักรวาล คุณจะจินตนาการถึงความง่ายดายได้ไหม เพราะจักรวาลสามารถทำได้ทุกอย่าง โดยที่คุณไม่ต้อง แม้แต่จะเอ่ยอะไรออกไป ขอแค่คุณเชื่อ เชื่ออย่างแท้จริง ในสติปัญญาอันไร้ขอบเขต และในพลังอันยิ่งใหญ่ และนั่นแหละ คือเส้นทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุดอย่างแท้จริง คุณเพียงเลือกสิ่งที่คุณต้องการ แล้วคิดในใจอย่างมั่นคงว่า มันเป็นของคุณแล้ว จักรวาลไม่เคยล้มเหลว โดยสิ่งเดียวที่ขัดขวางไว้ ไม่ให้ความปรารถนาเป็นจริงก็คือ ความสงสัย และความกลัวของคุณเอง บางครั้งคุณก็เชื่อ บางครั้งคุณก็ไม่เชื่อ บางครั้งคุณก็ก้าวไปข้างหน้า และบางครั้งคุณก็ถอยหลังกลับมา ซึ่งนั่นทำให้คุณวนลูปอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ จักรวาลก็ไม่อาจช่วยคุณได้ ดังนั้นให้คุณตัดสินใจเสียก่อนว่า คุณต้องการอะไร แล้วพิจารณาว่ามันเสร็จสิ้นแล้ว ตั้งแต่ในใจคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากคิดและเชื่อ ว่าสิ่งนั้นจะบรรลุผลที่ต้องการ ซึ่งมันก็เพียงพอแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือ จิตสำนึกของเราไม่ยอมเชื่ออย่างนั้น เพราะเราเติบโตมาในโลกที่สอนว่า เราต้องทำงานหนัก เราต้องดิ้นรนขวนขวาย และต้องลงมือกระทำบางอย่าง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แล้วคุณควรจะทำอย่างไร ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ เพื่อก้าวไปสู่ความปรารถนาของคุณ ไม่ใช่การดิ้นรนไปถึงมัน ลงมือทำเพื่อให้จิตใจของคุณผ่อนคลาย และให้มันไหลไปกับพลังของความเชื่อ จงทำด้วยความสบายใจ ด้วยความรู้สึกที่ว่า มันได้สำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ความปรารถนาของฉัน ได้สำเร็จลงแล้ว และมันกำลังจะเปิดเผยตัวต่อหน้าฉัน โปรดจำไว้ว่า ถ้าคุณพยายามอย่างหนักเพื่อมัน นั่นไม่ใช่เส้นทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุดอีกต่อไป คุณไม่ได้สอดคล้องกับกฎของจักรวาล และสิ่งนั้นจะยิ่งทำให้ทุกอย่างยากขึ้น เพราะความพยายามที่หนักหน่วง ไม่ได้เป็นตัวการของความสำเร็จ แต่เป็นความเชื่อที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นต่างหาก การกระทำนั้น มันทำให้เรารู้สึกไปว่า เรากำลังทำอะไรบางอย่าง มันทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย แต่หากคุณรู้สึกหมดแรงกับสิ่งที่ทำ รู้สึกว่าแบกภาระ รู้สึกว่ากดดัน นั่นคือสัญญาณที่บอกว่า คุณไม่ได้อยู่บนเส้นทาง แห่งการต่อต้านน้อยที่สุดอีกต่อไปแล้ว และนั่นก็หมายความว่า คุณกำลังฝ่าฝืนกฎแห่งจักรวาล การไว้วางใจในจักรวาล หมายถึงการปล่อยวางอย่างสมบูรณ์ และนั่นเองคือวิธีที่ทุกสิ่งจะเกิดขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมอะไรเลย แค่รู้สึกว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการแล้ว ในหัวใจของคุณณขณะนี้ และนั่นคือเส้นทาง แห่งความต้านทานน้อยที่สุดที่แท้จริง บางคนอาจจะถามว่า ฉันจะสามารถดึงดูดเงินล้าน โดยไม่ต้องทำอะไรเลยได้จริงหรือ คำตอบก็คือ ได้ แต่คุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณทำได้ เพราะถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆ มันก็จะเกิดขึ้นได้ มีคนถูกรางวัลลอตเตอรี่โดยไม่คาดฝัน มีคนที่อยู่ดีๆก็ได้รับมรดกมหาศาล มีผู้ชายที่ดึงดูดผู้หญิงในฝัน ทั้งที่เขาไม่ได้พยายามไล่ตาม มีคนที่รักษาตัวเองจากโรคภัย เพียงแค่เชื่อว่าตัวเองหายดีแล้ว และปฏิเสธที่จะยอมรับการมีอยู่ของโรคนั้น ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อ และความไว้วางใจในจักรวาล และนี่เองที่ทำให้คนส่วนใหญ่ กลับไปยึดติดกับการกระทำอีกครั้ง เพราะการกระทำนั้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมได้ และมันช่วยหล่อเลี้ยงความเชื่อของเรา แต่การกระทำก็มักจะมาพร้อมกับความต้านทาน มากกว่าที่จะนำมาซึ่งการผ่อนคลาย ดังนั้นไม่มีอะไร จะมีความต้านทานน้อยไปกว่า เพียงแค่คุณคิดว่า คุณมีมันอยู่แล้ว นี่แหละคือทั้งหมดที่เป็น และนั่นคือเหตุผลที่คนที่เชื่อในจักรวาล มักจะดูเหมือนโชคดีอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะว่าจักรวาล รู้หนทางที่คุณไม่รู้ มันมีเส้นทางทั้งหมด ที่จะนำคุณไปสู่การเติมเต็มความปรารถนา และเส้นทางที่คุณคิดว่าใช่ ก็อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่มีความต้านทานน้อยที่สุด ดังนั้นคุณจะล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณก็จะยอมแพ้ไป เมื่อคุณปล่อยวาง เมื่อคุณเลิกต่อสู้ขัดขืน เมื่อคุณหยุดการดิ้นรน สุดท้ายคุณก็ยอมให้จักรวาล เลือกเส้นทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุดให้กับคุณ การปล่อยวางในที่นี้ ไม่ใช่การยอมแพ้อย่างสิ้นหวัง แต่มันคือการผ่อนคลาย และการยอมจำนนต่อพลังของจักรวาล ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ชายคนหนึ่งพยายามอย่างมากที่จะหาคู่ชีวิต เขาออกตามหาคนที่ใช่ พยายามตามจีบ แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นผล สุดท้ายเขาตัดสินใจว่า ฉันจะหันกลับมาทำงานกับตัวเอง ถ้าผู้หญิงที่ใช่มาหาฉันก็ยินดี แต่ถ้าไม่ ฉันก็ยังพอใจกับชีวิตของตัวเองอยู่ดี ด้วยทัศนคตินี้ ไม่ใช่การปฏิเสธต่อความปรารถนา เขาไม่ได้เลิกการอยากที่จะมีคู่ แต่เขาเลิกไล่ตาม เขาเพียงแค่ละทิ้งความพยายาม และหันมาให้ความรักกับตัวเอง แล้วทันใดนั้นเอง ความต้านทานทั้งหมดก็หลุดลอยไป จนในที่สุด ผู้หญิงที่เขาตามหา ก็ปรากฏขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มันมักจะเกิดขึ้นเช่นนี้กับพวกเราส่วนใหญ่ เมื่อเราละทิ้งแผนการของตัวเอง แผนที่เราพยายามฝืนทำ แผนที่ไม่ได้ผลมานานแล้ว การยอมจำนนในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อความปรารถนา แต่มันคือการยอมแพ้ ต่อวิธีของคุณ ที่คุณคิดว่าจะใช้ทำให้มันเป็นจริง แม้ว่ามันจะเป็นทางที่ยาวไกล และเจ็บปวดอย่างไร แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะไปถึงจุดที่คุณยอมปล่อย หลังจากที่ต่อสู้มาเป็นเวลานาน แล้วทำไมเราถึงไม่เริ่มจากการปล่อยวาง ตั้งแต่ในตอนนี้เลย ทำไมไม่ลองเชื่อ ว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว แล้วปล่อยให้มันไปอยู่ในมือของจักรวาล ที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วคุณจะประหลาดใจ เพราะทุกอย่างจะง่ายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ โดยธรรมชาติของมนุษย์นั้น เราก็ชอบเส้นทางที่ง่ายที่สุด แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่เรามักจะทำพลาด เรามักคิดมากเกินไป มองทุกอย่างผ่านตรรกะและเหตุผล โดยที่ความเป็นจริงก็คือ สติปัญญาของมนุษย์นั้นยังไม่เพียงพอ ที่จะรับมือกับชีวิตอันซับซ้อนนี้ได้ แต่เมื่อเราละทิ้งความพยายาม เมื่อไว้วางใจในจักรวาล คุณจะเปิดทางให้คำตอบ หรือทางออกให้ปรากฏขึ้น ซึ่งบ่อยครั้งนั้น มันกลับคือเส้นทาง ที่คุณไม่อาจจินตนาการถึงได้เลย คุณไม่ต้องสร้างคำตอบขึ้นมาเอง คุณเพียงแค่เปิดทางให้มันมา สติปัญญาที่แท้จริงนั้น คือการยอมให้กฎแห่งความต้านทานน้อยที่สุด ได้ทำหน้าที่ของมัน ทุกสิ่งที่คุณต้องการ มันมีอยู่แล้วในพลังของจักรวาล และคุณก็คู่ควรกับมันโดยสมบูรณ์ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ คือการรู้สึกคู่ควรกับความปรารถนานั้น และหยุดขวางเส้นทางของตัวเอง คุณต้องยอมรับว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณขอ และไว้วางใจต่อสิ่งที่สูงกว่า ซึ่งอยู่ภายในตัวคุณเอง เหมือนอย่างที่ร่างกายของคุณ สามารถขยับมือได้ โดยที่ไม่ต้องคิดสั่งการอย่างมีสติเลยด้วยซ้ำ และเช่นเดียวกัน พลังภายในของคุณนั้น ก็สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องนั่งระดมสมอง หรือหาวิธีที่เป็นไปไม่ได้ จิตใจของคุณไม่ได้เป็นผู้สั่งให้มือขยับ คุณไม่ต้องคิดว่า ตอนนี้ฉันจะเกร็งกล้ามเนื้อ หรือฉันจะต้องออกแรงเท่าไหร่ คุณก็แค่ขยับมัน แล้วมันก็เคลื่อนไหวไป ราวกับว่ามันเกิดขึ้นได้เอง ไม่ต้องใช้ความพยายาม ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องคิด และนั่นแหละ ความไม่ต้องพยายาม มันคือหนทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุด และมันเป็นกฎสากล ที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของทุกสิ่ง ดังนั้นในตอนนี้ จงไว้วางใจให้มากขึ้น และคิดให้น้อยลง และถ้าคุณจะคิด ก็จงคิดถึงแต่สิ่งที่สวยงาม อ่อนโยน และน่ารัก ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่สอดคล้องกับความงามนั้น ปล่อยวางด้วยการปล่อยวางจริงๆ ไว้ใจในหัวใจของคุณ มากกว่าจิตใจของคุณ ใช้ตัวตนภายในของคุณ ตัวตนที่สามารถขยับมือของคุณ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ ให้มากกว่าการใช้จิตใจที่เห็นแก่ตัว ซึ่งมักจะบ่น และเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ เรามักคิดว่าจิตใจของเรานั้นฉลาด แต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้ฉลาดอย่างที่เราคิดเลย เมื่อคุณเผชิญหน้ากับปัญหา และไม่สามารถแก้ไขมันได้ จงวางปัญหานั้นไว้ในมือของสติปัญญาที่สูงกว่า และเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ที่นี่แล้ว และในไม่ช้ามันจะถูกส่งมาถึงคุณ ส่งมาในแบบที่ง่ายดาย และน่ายินดีอย่างที่สุด จงรู้สึกถึงความสบายใจ ที่เกิดจากความไว้วางใจนี้ รู้สึกถึงความสุขที่มาจากการที่ความปรารถนาของคุณ ได้สำเร็จลงไปแล้ว จินตนาการว่าคุณมีมัน และมันจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน และนี่คือบทสรุปสำคัญ จากเนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ หนึ่ง ตัดสินใจให้ชัดเจน ว่าคุณต้องการอะไร สอง จินตนาการและรู้สึกว่า คุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้วณตอนนี้ สาม ปล่อยวาง และไว้ใจให้จักรวาลจัดการในส่วนที่เหลือ สี่ ลงมือทำ เท่าที่ใจคุณรู้สึกสบายและสอดคล้อง เพื่อให้จิตใจได้มีการเปิดรับ ห้า อย่าดิ้นรนหรือบีบคั้น เพราะนั่นคือตัวต้านทานพลังของจักรวาล หก คงไว้ซึ่งความเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่คุณต้องการกำลังเปิดเผยตัว เจ็ด เฝ้าสังเกตพลังงานของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกเบาใจ สบายใจ แปลว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว และเหนือสิ่งอื่นใด โปรดจำไว้ว่า ความปรารถนานั้นไม่ต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเชื่อว่า คุณมีมันอยู่แล้ว และปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมันอย่างสง่างาม และเมื่อบทเรียนนี้จบลง ขอให้คุณหยุดเงียบลงสักครู่ และฟังเสียงบางอย่างในตัวเอง เสียงที่อาจไม่ได้ตะโกนออกมา แต่กลับแผ่วเบาและมั่นคง เสียงของความรู้ภายในที่บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามทุกสิ่ง เพราะสิ่งที่เป็นของคุณนั้น จะปรากฏขึ้นเองในเวลาที่เหมาะสม ผ่านเส้นทางที่อ่อนโยนที่สุด และเรียบง่ายที่สุด จงปล่อยวางแผนการต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความกลัว และปล่อยให้จักรวาลผู้เปี่ยมด้วยรัก ได้เข้ามานำคุณเดินทาง ให้ไปตามกระแสของความศรัทธา บนเส้นทางแห่งความต้านทานน้อยที่สุดนี้ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ